โค้ชด่วนเผยทดสอบทีม สาวไทยอัดมองโกเลียคว้าแชมป์กลุ่มดวลสมขาวรอบ แปด ทีมศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะครับครั้งที่ ยี่สิบสอง แข่งกันที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับเป็นการแข่งขันนัดที่ สอง ของกลุ่ม A ของทีมชาติไทยนะครับอันดับที่ สิบหก ของโลก ลงสนามพบกับมองโกเลียครับทีมอันดับที่ หกสิบแปด ของโลก ย้อนไปดูผลงานนัดแรกครับไทยชนะออสเตรเลียมา สามต่อศูนย์ เซตนะครับส่วนมองโกเลียแพ้สาวจิงโจ้มา ศูนย์ต่อสาม เซต ก็แบบนี้นะครับสาวไทยถ้าชนะเนี่ยก็จะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายทันทีนะครับในฐานะแชมป์กลุ่ม A นะครับ โค้ชด่วนนายศรีวชิระเมธากุลครับเฮดโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วางผู้เล่นชุดแรกครับมีพรพันธ์เกิดปราดหัตถยาบำรุงสุขพิมพิชยากกรำนะครับอัชราพรคงยศวิภาวีศรีทองจรัสพรบรรดาศักดิ์โดยมีปีนุชแป้นน้อยกับสุภัทราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระเหมือนเคยนะครับ ปรากฏว่าไทยเนี่ยเหนือกว่ามองโกเลียอย่างมากเลยนะครับ ก็ชนะไปได้ สาม เซตรวดนะครับที่ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะครับก็สาวไทยเก็บชนะ สอง แมตช์รวดเลยนะครับติดต่อกันเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม A มี หก แต้มเต็ม ส่วนออสเตรเลียนะครับมีสถิติชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนนเข้ารอบในฐานะอันดับ สอง กลุ่ม ส่วนมองโกเลียต้องไปเล่นรอบจัดอันดับนะครับ ไปดูคู่อื่นกันบ้างนะครับที่ชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมานะครับ รอบแรกสาย B ครับญี่ปุ่นในเสื้อขาวนะครับชนะอินเดีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และก็ ยี่สิบห้าต่อหก ญี่ปุ่นแข่ง สอง ชนะ สอง แพ้ ศูนย์นะครับมี หก คะแนนเป็นที่ หนึ่ง ในสาย B ครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงครับกลุ่ม C นะครับเกาหลีใต้ในเสื้อสีดำนะครับชนะอุซเบกิสถาน สาม เซตรวดด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เกาหลีใต้แข่ง สาม นัด ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มี หก คะแนนนะครับ นัดต่อไปสาวไทยครับจะลงสนามพบกับเกาหลีใต้นะครับ ก็ถือว่าน่าชมทีเดียวนะครับในพูล E นะครับ รอบ แปด ทีม ก็จะแข่งในวันที่ สาม กันยายนครับเวลา สิบห้านาฬิกา พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดเหมือนเคยนะครับก็น่าชมทีเดียวครับสำหรับสาวไทยกับเกาหลีใต้ครับแม้ว่าช่วงหลังเกาหลีใต้เองก็ อันดับโลกจะตกลงไปนะครับตอนนี้เนี่ย อันดับไม่เท่าเดิมแล้วนะครับ ตกไปอยู่อันดับที่ สามสิบห้า ของโลกแล้วนะครับ หลังจบเกมครับผมมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนนายศรีวชิระเมธากุลนะครับแล้วก็เหล่านักกีฬาทีมชาติไทยมาฝากกันครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นเกมที่ผมว่าในเรื่องของการทดสอบของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรวมถึงในเรื่องกระบวนการที่เราเตรียมมานะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อบกพร่อง อยู่ในเรื่องของบางส่วนนะครับต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็พยายามแก้ไขจุดบกพร่องของวันที่ผ่านมานะครับส่วน มองโกเลียเองก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับเขามีความเหนียวแน่นแต่วันนี้สู้ความหนักไม่ไหวนะครับต้องต้อง ต้อง ชื่นชมเขาในเรื่องของการพยายามที่จะต่อสู้กับเรานะครับ ส่วนของเราเองเนี่ยเราคงต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไป เพราะว่ารอบต่อไปคงจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้พวกเราต้องต้องเตรียมตัวให้ให้ละเอียดขึ้นแล้วก็ให้สมบูรณ์มากขึ้นครับ
รอบต่อไปครับเจอเข้าไปร่วมกลุ่มกับเวียดนามแล้วก็เกาหลีครับ
ครับ
มองคู่แข่งไว้ยังไง
ก็เป็นทีมที่ดีทั้งคู่นะครับ เราก็ประมาทเขาไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญเราก็ต้องพยายามยึดเกมของเราเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของการเล่นแล้วก็พัฒนาเกมของเราไปในตัวด้วยนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ โดยที่คอนเซปต์เดิมก็คือเราซ้อมด้วยแข่งด้วยนะครับ เพื่อจะไปแข่งต่ออีกสองรายการด้วยครับ
พอใจไหมผลการแข่งขัน
ก็วันนี้หนูก็พอใจสำหรับเกมวันนี้นะคะ ถือว่าเอ่อที่เราคุยในที่ประชุมมาคือเราจะเน้นเรื่องของเกมเสิร์ฟวันนี้เราก็เสิร์ฟเอสไปหลายแต้มเลยค่ะ
ค่ะก็เกมเกมวันนี้นะคะก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าแบบเราก็สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองในแต่ละบุคคลแล้วก็รักษามาตรฐานของเอ่อมาตรฐานของทีมไว้ได้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
เดี๋ยวเสิร์ฟเซตเซตสองนี่เสิร์ฟโหดมากเลยครับ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เอสมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างรับดีใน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 เอ่อประเทศเขาใน <laughs> ไม่ใช่สิในทีมของเขาเขาก็ถือว่าแบบเขารับดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เอสมาเยอะขนาดนั้นก็ดีใจมากๆค่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับวันนี้เสิร์ฟเหนื่อยได้เป็นไง
เคล็ดลับไม่มีค่ะแต่ว่ามีแค่แบบว่า
ซ้อมซ้อมซ้อม
สมาสมาธิต้อง ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ขยันฝึกซ้อมค่ะ
มองเกมรอบที่สองไงคะ เราเจอทั้งเกาหลีใต้กับเวียดนามด้วย
ก็เกาหลีใต้กับเวียดนามมันเป็นทีมที่เราอ่ะเจอกันมาตลอดนะคะแล้วก็สูสีกับเราตลอดเลยก็ เราก็จะไม่ประมาทค่ะเราก็จะเล่นตามมาตรฐานของตัวเองแล้วก็ทำมาตรฐานของทีมแล้วก็โฟกัสที่ ทีมเราเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
คุณบิวครับเอ่อวันนี้มีต้นสังกัดใหม่ประกาศรายชื่อมาด้วยติดไปแล้วเป็นไงบ้างกับทีมใหม่ในเกม
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะในในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้อ่าไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะคะก็ ชุดแข่งก็น่ารักดีค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ <laughs>
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ